ข้าอยากให้แดดเผาร่างเล็กๆนั่น ถ้าหิว เราก็จะป้อนมันด้วยน้ำทะเล คอยดูมันดิ้นทุรนทุราย จนมันทนร้อนทนหิวไม่ไหว ข้าถึงจะปล่อยให้พ่อมันมาเห็นสภาพลูกสาวที่กลายเป็นสัตว์ ร่างนุ่มนิ่มเย็นชื่น ไร้ลมหายใจอยู่ในกรง ติดสามันจะได้กอดศพลูกให้หายคิดถึง บอกแล้วว่าหน้าไหนก็อย่าโผล่หน้ามาที่นี่อีก
ข้ามาทวงถามความเร็วจากแก ถ้าแกยังหลงเหลือความเป็นลูกผู้ชาย ไม่จับเด็กเป็นตัวประกัน คนทั้งสีพิทยาก็คงจะหลงเหลือความนับถือในตัวแกบ้าง
ข้าไม่ต้องการให้ใครมานับถือ ขอเพียงความแค้นของข้าได้ชดใช้ ไม่ว่าใครวิธีไหน ข้าก็จะทำ ยิ่งเด็กเล็กๆไม่มีทางสู้ เสียงร้องไห้เสียงโหยหวนขอชีวิต เจ้าเคยได้ยินไหมติดสา มันเพราะเหลือเกิน
ข้าควรจะสงเคราะห์ ให้พ่อได้พบกับวิญญาณของลูกสักทีดีไหม
ข้าตายเพราะคนที่ข้ารัก แต่สำหรับเจ้า ต้องตายเพราะความชั่ว มาพันแสง แกกับข้ามาตายพร้อมกัน ถ้าเลือดดาราน้อยหยดลงพื้นแม้แต่หยดเดียว แกจำเอาไว้ ข้าจะคว้านท้องคนที่มันแตะตัวลูกข้าออกมากองทั้งที่มันยังหายใจ ไม่ว่าหน้าไหน ไม่ว่าชายหรือหญิง ข้าจะให้มันตายอย่างทรมานที่สุด
ข้าจะเข้าไปในหอขวัญเมืองเตรียมการสวดภาวนาในคืนวันนี้อย่าให้ใครตามเข้าไปเด็ดขาด
มานี่
ปล่อยค่ะปล่อยค่ะ
หุบปาก
ค่ะ
ไอ้ยาโอ้ย ลิกเยอะเหมือนพ่อมัน กล้ากับข้าดี ถ้าติดสาไม่ได้แขนลูกสาวสักข้างไปดูต่างหน้า ดูสิ มันจะกล้าขู่ข้าอีกไหม เฮ้ย ไพลิน เฮ้ย
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ดาราน้อย ดาราน้อย คุณทำอะไรดาราน้อย ดาราน้อยเป็นอะไรหรือเปล่า
เชิญครับ ผมมีแค่ห้องเล็กๆแค่นี้ ไม่เหมือนบ้านอภิมุข
บ้านหลังนั้นเป็นของเพชรแล้วนะคะ แล้ว มันก็กำลังจะเป็นของเรา
ผมกับคุณ เราจะร่วมทุกข์ร่วมสุข เป็นของกันและกันตลอดไปนะครับคุณเพชร
คุณทำอะไรดาราน้อย พวกคุณทำอะไรกับดาราน้อยบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าคุณทำอะไรกับดาราน้อยบอกฉันมา
นเกล้า สงบสติอารมณ์หน่อยคุณนรสิงห์เขาแค่เล่านิทาน
ไม่ใช่นิทาน นี่มันเรื่องจริง มันเคยเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นกรรมที่ติดตัวเรามาตั้งแต่อดีต นี่ใช่ไหม กรรมที่พวกคุณอยากให้เราเห็นด้วยกัน
ใช่ แล้วมันยังไม่หมดสิ้นเท่านี้ ทุกอย่างมันจะต้องจบลงด้วยความตาย
พวกคุณทำอะไรดาราน้อยพวกคุณยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าอะ
คนที่สมควรจะเป็นเหยื่อก็คือ คนที่คิดว่าตัวเองฉลาด แต่ที่จริงแล้วคือ โง่
ผมจะทำให้อภิวัตร มันต้องรับโทษประหาร คดีฆ่าพี่ชายตัวเอง
พวกแกมันชั่ว แกฆ่าคนบริสุทธิ์ แกมันไม่ใช่คน
ครับคุณครับ ดาราน้อยไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เด็กคนนั้นก็มีกรรม ที่เกิดขึ้นมาจากความริษยาของผู้ใหญ่
แกหยุดเล่นเล่นพูดมากได้แล้ว ตอบมา ดาราน้อยปลอดภัยใช่ไหม ดาราน้อยไม่ได้ถูกฆ่า
ผู้กองไผ่ เชื่อเรื่องเด็กคนนั้นด้วยเหรอเนี่ย
ผมเชื่อ เหมือนที่น้องคุณเชื่อ ภาพเหตุการณ์มันชัดเจนมาก ชัดจนผมรู้สึกได้ว่าเรามีกรรมร่วมกันมา ผม รัดเกล้า และก็เจ้าดาราน้อย เราเคยเป็นพ่อแม่ลูกกัน
ชีวิตผม ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่า ความสุขของเรา
ไม่มีใครเข้าใจชีวิตที่ขมขื่น ชีวิตที่ถูกเหยียบย่ำทอดทิ้งได้ดีที่สุด เหมือนกับเพชรกับคุณ
เธอสองคนรู้สึกได้ถึงความผูกพัน ความพยาบาทที่ทำให้ทุกคนต้องเวียนว่าย ไม่รู้จักจบจักสิ้น
แต่กล้ารู้สึกค่ะคุณนรสิงห์ บอกกล้าได้ไหมคะ ว่าดาราน้อยเป็นยังไง
ยายกล้าว มันเป็นอดีตไปแล้วแกคาดคั้นคุณนรสิงห์ไปก็ช่วยเด็กคนนั้นไม่ได้อยู่ดีแหละ
คือเรื่องที่คุณนรสิงห์พูดมาทั้งหมดอะเจ๊ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีไง
โหดเหี้ยมถึงขนาดนี้เห็นเป็นเรื่องสนุกอีกเหรอ ใจคุณนี่มัน อำมหิตสิ้นดีเลย
โหนี่ปากชั่วนะเนี่ยทำไมเหรอถ้าฉันจะคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่นิทานอะ
เป็นแค่นิทานอะ นิทานที่มันทำให้เรารู้ว่าเราเคยทำกรรมหนักไว้กับใครบ้าง
แต่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นกรรม ฉันคิดว่ามันเป็นหน้าที่ เกิดมาเป็นนักรบ ก็ต้องทำทุกอย่างให้มันชนะ ไม่ได้เกิดมาเพื่อแจกจ่ายความเมตตาให้ใคร ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ถ้ามันเป็นศัตรู สิ่งเดียวที่มันจะต้องได้รับ คือความตาย ถ้าพวกเราต้องชดใช้จริงๆจะมีใครมาเอาชีวิตเราไปไหมอ่ะ
เขาบอกเหรอคะว่าฉันเป็นฆาตกร
อาจเป็นเพียง
นี่เองเหรอ
เวลา
พลังอำนาจที่คุ้มครองศรีเพชรยา
ไป ความผูกพันยังโยงใยเรามาจาก ด้วยความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอ ที่นำทางเราพบเจอ ทุกชาติไป แค่มีเธอคอยรำพันคำว่ารัก